ด่วนที่สุดครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นวันแห่งความโกลาหลที่โลกต้องจารึก เมื่อสัญญาณแห่งความล่มสลายของระบอบฮุนเซนไม่ได้มาจากภายนอก แต่กำลังระเบิดขึ้นจากภายในกรุงพนมเปญเอง ล่าสุดมีรายงานข่าวกรองที่น่าเชื่อถือระบุว่า กลุ่มจีนเทาหรือมาเฟียจีนที่เคยเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักกำลังก่อวินาศกรรมและลุกฮือขึ้นกลางเมืองหลวง เนื่องจากถูกรัฐบาลจีนปักกิ่งตัดหางปล่อยวัด ส่งผลให้เกิดวิกฤตความอดอยากและจลาจล ที่รัฐบาลเขมรไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่ภายในกำลังไฟไหม้ หันมาดูที่แนวชายแดนไทย สถานการณ์กลับตึงเครียดถึงขีดสุด เมื่อกองทัพไทยตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ส่อเจตนาไม่ซื่อ มีการลักลอบสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กในระยะประชิด แบบหายใจรดต้นคอ ที่หน้าปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากฐานทหารไทยเพียงแค่ ยี่สิบห้า เมตรเท่านั้น การกระทำแบบนี้ในทางยุทธวิธี เขาเรียกว่าการยิงยัดไส้ หรือการเตรียมพร้อมเพื่อเปิดฉากปะทะ แต่ขอโทษทีครับ งานนี้ไทยเรารู้ทันทุกฝีก้าว กองทัพภาคที่สองได้สั่งล็อกเป้าหรือ lock target พิกัดศัตรูไว้หมดแล้ว หากมีการขยับแม้แต่ปลายนิ้ว พื้นที่ตรงนั้นจะกลายเป็นทุ่งสังหารทันที วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปกระชากหน้ากาก เปิดโปงแผนสกปรก ปากหวานก้นเปรี้ยว และวิเคราะห์แสนยานุภาพที่แท้จริง ที่ทำให้เขมรต้องเข่าอ่อน ความจริงที่สื่อฝั่งนั้นไม่กล้าบอกคุณคืออะไรกันแน่ ไปติดตามกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นเจาะลึกที่ประเด็นแรกกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่ากรรมติดจรวดมีอยู่จริง และมันกำลังย้อนกลับมาเล่นงานกรุงพนมเปญอย่างหนักหน่วง ชนิดที่ว่าผู้นำอย่างฮุนเซนก็นั่งไม่ติดเก้าอี้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่ข่าวลือลอยๆ แต่มันมีมูลความจริงที่น่าตกใจ จากการเปิดเผยข้อมูลขององค์กรระดับโลกอย่าง องค์การนิรโทษกรรมสากล หรือ Amnesty International เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ ข้อมูลระบุว่า ขณะนี้กัมพูชากำลังเผชิญกับระเบิดเวลาลูกใหญ่ จากการล่มสลายของขบวนการจีนเทา และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีรายงานตัวเลขที่น่าขนลุกครับว่า มีเหยื่อและอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเหล่านี้ ถูกปล่อยลอยแพออกมาจากค่ายกักกันสแคมเมอร์ มากถึง สองแสนสองหมื่น ราย คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับ คนจำนวนกว่า สองแสน คนที่ไม่ใช่คนดี แต่เป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรม เป็นมาเฟียหรือเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ จู่ๆก็ถูกปล่อยออกมาเดินเพ่นพ่านอยู่กลางเมืองหลวง และตามหัวเมืองใหญ่ สาเหตุก็เพราะนายทุนใหญ่จากจีนแผ่นดินใหญ่ ถูกรัฐบาลจีนปักกิ่งกวาดล้างอย่างหนัก ตัดเส้นทางการเงินจนเหี้ยนเตียน ทำให้พวกจีนเทาในกัมพูชาถังแตก ไม่มีเงินจ่ายส่วย ไม่มีเงินเลี้ยงลูกน้อง สุดท้ายก็ต้องเทกระจาด ปล่อยคนเหล่านี้ออกมาเผชิญชะตากรรมเอง ภาพที่ปรากฏในเวลานี้คือความโกลาหลครับ มีรายงานว่ากลุ่มจีนเทาและชาวต่างชาติเหล่านี้กำลังตกอยู่ในสภาพอดอยากหิวโซ บางคนไม่มีข้าวกินมาหลายวัน ต้องมานอนเกลื่อนกลาดอยู่หน้าสถานทูตและสถานกงสุลจีนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถรับมือกับคลื่นมนุษย์ขนาดนี้ได้ สิ่งที่น่าเวทนาและสะท้อนความล้มเหลวของรัฐบาลเขมรที่สุด คือภาพของชาวจีนที่มีเชื้อสายกัมพูชา ต้องทำข้าวกล่องมาแจกจ่ายกันเองตามมีตามเกิด ในขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐของเขมรกลับหายหัวไปหมด ปล่อยให้ปัญหานี้ลุกลามจนกลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมขั้นรุนแรง ทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยภูมิภาคขององค์การนิรโทษกรรมสากล ถึงกับออกมาเตือนด้วยน้ำเสียงที่กังวลอย่างยิ่งว่า นี่คือวิกฤตนานาชาติบนแผ่นดินกัมพูชา เพราะคนที่ถูกลอยแพเหล่านี้ไม่ได้มีแค่คนจีน แต่ยังรวมถึงคนจากทั่วทุกมุมโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นบราซิล อินโดนีเซีย ไนจีเรีย เคนยา บังกลาเทศ อินเดีย ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่คนจากทวีปยุโรปและอเมริกา ที่ถูกหลอกมาทำงาน หรือสมัครใจมาเป็นอาชญากร ทั้งหมดนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ กลายเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมของโลกที่ใหญ่ที่สุด และเมื่อคนเหล่านี้หลังชนฝา ไม่มีกิน ไม่มีที่ไป ความรุนแรงย่อมเกิดขึ้นแน่นอนครับ มีข้อมูลที่น่ากังวลว่ากลุ่มจีนเทาบางส่วนที่เคยเป็นผู้คุม หรือเป็นระดับหัวหน้าแก๊ง เริ่มมีความแค้นเคืองต่อรัฐบาลฮุนเซน และนายทุนที่ทอดทิ้งพวกเขา เริ่มมีการรวมกลุ่มกันก่อความวุ่นวาย ปล้นจี้ และสร้างสถานการณ์ในกรุงพนมเปญเพื่อเรียกร้องความสนใจ และหาทางรอด ซึ่งนี่คือสิ่งที่ฮุนเซนกลัวที่สุดครับ เพราะพวกนี้ไม่ใช่ชาวบ้านมือเปล่า แต่เป็นกลุ่มคนที่มีเครือข่าย มีความรู้ด้านเทคโนโลยี และมีความก้าวร้าว หากพวกเขาลุกฮือขึ้นมาจริงๆ กัมพูชาอาจจะกลายเป็นแดนจลาจลที่กฎหมายไม่สามารถควบคุมได้ รัฐบาลเขมรที่เคยอ้าแขนรับเงินสีเทา วันนี้กำลังสำลักความโลภของตัวเอง และต้องรับมือกับปีศาจที่ตัวเองเลี้ยงไว้ ซึ่งดูทรงแล้วงานนี้ฮุนเซนน่าจะเอาไม่อยู่ และอาจจะต้องยอมจำนนต่อแรงกดดันจากภายใน ที่กำลังปะทุขึ้นเหมือนภูเขาไฟครับ
เรื่องราวต่อมาเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องฟังแล้วจะรู้สึกจุกในอกด้วยความคับแค้นใจครับ กับคำว่าเนรคุณ ที่ใช้กับเพื่อนบ้านรายนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำ หากเราย้อนเวลากลับไปดูหน้าประวัติศาสตร์ในช่วงปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ช่วงเวลานั้นคือนรกบนดินของชาวกัมพูชาอย่างแท้จริงครับ เมื่อกองทัพเวียดนามบุกเข้ายึดพนมเปญเพื่อโค่นล้มระบอบเขมรแดง ส่งผลให้เกิดสงครามกลางเมืองและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่โหดร้ายที่สุด ผู้คนนับล้านต้องล้มตาย อีกจำนวนมหาศาลต้องหอบลูกจูงหลานหนีตายมาอย่างน่าเวทนา สภาพตอนนั้นไม่ต่างจากโครงกระดูกเดินได้ และที่พึ่งสุดท้ายที่พวกเขาซมซานเข้ามาหาก็คือประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ในเวลานั้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง และรัฐบาลไทย เราไม่ได้ผลักไสพวกเขาไปสู่ความตาย แต่เราได้เปิดศูนย์อพยพตลอดแนวชายแดน โดยเฉพาะที่บ้านหนองจาน เพื่อให้ที่พักพิง ให้อาหาร ให้ยารักษาโรคแก่ผู้อพยพชาวเขมรกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ชีวิต เราเลี้ยงดูพวกเขาด้วยข้าวแดงแกงร้อน ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากความอดอยาก และการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จนสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ต้องเข้ามาขอร้องให้ไทยช่วยดูแล เป็นความดีความชอบที่เราทำด้วยมนุษยธรรมล้วนๆ ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่มาดูสิ่งที่พวกเขาทำกับเราในวันนี้สิครับ เมื่อปีกกล้าขาแข็ง ชาวนากับงูเห่าก็ฉายภาพชัดเจนทันที รัฐบาลฮุนเซนกลับตอบแทนบุญคุณไทยด้วยการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างหน้าด้านๆ มีการบรรจุเนื้อหาลงในแบบเรียนของเด็กนักเรียน ปลูกฝังความเกลียดชังหรือ hate speech ใส่หัวเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยกล่าวหาว่าไทยเป็นศัตรู เป็นผู้รุกราน และสร้างเรื่องโกหกว่าเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คือประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดที่ไทยกระทำต่อเขมร ทั้งที่ความจริงคือไทยเป็นผู้ชุบชีวิตพวกเขาแท้ๆ และความเลวร้ายล่าสุดที่รับไม่ได้ที่สุด คือการที่พวกเขากล้าอ้างสิทธิ์ในพื้นที่บ้านหนองจาน ซึ่งเคยเป็นศูนย์อพยพที่ไทยให้พื้นที่พวกเขาซุกหัวนอน โดยไปฟ้องร้องต่อสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพื่อขอทวงคืนพื้นที่ดังกล่าว โดยอ้างว่าเป็นดินแดนของกัมพูชา พฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคาของแท้ครับ พออยู่สุขสบายแล้วก็จะมายึดที่ของเจ้าของบ้าน การกระทำเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงกมลสันดานของผู้นำที่ไม่รู้จักบุญคุณคน และพยายามใช้ไทยเป็นแพะรับบาป เพื่อสร้างกระแสชาตินิยมกลับเกลื่อนปัญหาภายในของตัวเอง เรื่องนี้คนไทยจะไม่มีวันลืมครับ และมันจะเป็นแผลลึกที่ตอกย้ำว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจเขมรจริงๆครับ ข้ามฟากมาดูสถานการณ์ในเวทีโลกที่ทำเอาชาวเขมรทั้งประเทศต้องหน้าแตกหมอไม่รับเย็บกันบ้างครับ งานนี้ต้องเรียกว่าโง่แล้วอวดฉลาดของจริง กับกรณีที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตพยายามจะเล่นเกมการเมืองระดับโลก โดยการดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาถ่วงดุลอำนาจกับจีน โดยการอนุญาตให้เรือรบ ยู เอส เอส Cincinnati ของกองทัพเรือสหรัฐ เข้ามาจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อฝั่งกัมพูชาและบรรดาเกรียนคีย์บอร์ด ต่างพากันโหมกระแสอย่างภาคภูมิใจว่า พี่เบิ้มอเมริกามาแล้ว เตรียมตัวจะได้รับการถ่ายทอดวิชาการรบขั้นสูง หรือเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุค เพื่อเอาไว้ข่มขวัญพวกเสียม คือคำเรียกคนไทย ให้เกรงกลัว แต่พอเอาเข้าจริงความจริงที่ปรากฏทำเอาขำกันไม่ออกครับ เพราะภารกิจที่ทหารเรือสหรัฐมาฝึกอบรมให้กับทหารเรือเขมรนั้น ไม่ใช่ยุทธวิธีการรบทางทะเล ไม่ใช่การใช้อาวุธนำวิถี หรือเทคนิคการสู้รบใด ๆ ทั้งสิ้นครับคุณผู้ชม ภาพที่ออกมาคือทหารอเมริกันสอนวิธีใส่ชูชีพ สอนวิธีปั๊มหัวใจ และวิธีเอาตัวรอดตอนเรือจม งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลเขมรเดือดดาลกันทั้งประเทศ คอมเมนต์ด่ากราดรัฐบาลตัวเองและอเมริกาว่า ไหนบอกจะมาสอนรบ ทำไมกลายเป็นมาสอนกู้ภัย หรือจ่ายเงินไปตั้ง สามหมื่น ล้าน เพื่อแลกกับการเรียนหลักสูตรอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยนะ นี่แหละครับคือราคาของความไม่เจียมตัว สหรัฐเขารู้ดีครับว่าศักยภาพของกองทัพเขมรมันอยู่ในระดับไหน การจะเอาเทคโนโลยีชั้นสูงมาใส่มือเด็กประถม มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือ สหรัฐอาจจะมองว่าทหารเรือเขมรมีความเสี่ยงที่จะทำเรือตัวเองล่มมากกว่าจะไปรบชนะใคร เลยสอนวิธีเอาตัวรอดไว้ก่อนน่าจะดีกว่า ซึ่งนี่ถือเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ ที่บอกให้โลกรู้ว่า กัมพูชาไม่ได้มีความสำคัญในทางยุทธรบสำหรับสหรัฐเลยแม้แต่น้อย เป็นได้แค่เบี้ยตัวเล็กที่เอาไว้เดินเกมกวนจีนเท่านั้น ซ้ำร้ายไปกว่านั้น หากเราพูดถึงคุณภาพกองทัพ ล่าสุดมีคลิปหลุดที่กลายเป็นไวรัลตลกขบขันไปทั่วโลก กับภาพการฝึกของทหารกัมพูชา ที่ใช้อุปกรณ์การฝึกสุดล้ำ นั่นคือท่อ พี วี ซี ครับคุณผู้ชม มีการนำท่อ พี วี ซี มาแบกวิ่ง มาทำท่าทางประกอบการฝึกอย่างขมักเขม้น จนชาวเน็ตไทยตั้งฉายาให้ว่า หน่วยรบพิเศษท่อแป๊บ หรือกองทัพ พี วี ซี มันสะท้อนให้เห็นถึงความแร้นแค้น และขาดแคลนงบประมาณอย่างหนัก ทั้งที่ผู้นำรวยล้นฟ้า แต่ทหารชั้นผู้น้อยกลับต้องใช้อุปกรณ์ก่อสร้างมาฝึกรบ แล้วแบบนี้จะเอาอะไรมาสู้กับกองทัพไทยที่มีมาตรฐานระดับสากลครับ และถ้าคุณคิดว่าสหรัฐจะมาช่วยปกป้องกัมพูชาจริง ๆ ให้ดูสถานการณ์ล่าสุดที่ตะวันออกกลางครับ โดนัลด์ทรัมป์ได้สั่งเคลื่อนกองเรือรบเข้าประชิดอิหร่านแล้ว สร้างความตึงเครียดระดับโลก นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าสหรัฐกำลังยุ่งอยู่กับของจริง และผลประโยชน์มหาศาลทางน้ำ เขาไม่มีเวลามาสนใจประเทศเล็ก ๆ ที่ไร้ประโยชน์อย่างกัมพูชาหรอกครับ การที่ทรัมป์ขยับตัวแรงขนาดนี้ ยิ่งทำให้สถานะของกัมพูชาเลือนรางลงไปอีก เงินที่จ่ายไปเพื่อซื้อตั๋วเข้าพวกกับอเมริกา ก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำสูญเปล่าไป โดยไม่ได้อะไรกลับมานอกจากความอับอายขายขี้หน้าชาวโลกครับ
คราวนี้เรามาโฟกัสที่จุดยุทธศาสตร์ที่อันตรายที่สุดในเวลานี้กันครับ นั่นคือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือเป็นหน้าด่านสำคัญที่กำลังถูกจับตามองด้วยความกังวลจากฝ่ายความมั่นคงไทย
ล่าสุดหน่วยข่าวกรองของเราได้ภาพถ่ายทางอากาศ และข้อมูลเชิงลึกที่ยืนยันชัดเจนว่า กองทัพกัมพูชากำลังเล่นเกมเสี่ยงตาย ด้วยการระดมพลทหารช่างเข้ามาลักลอบก่อสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กในเวลากลางคืน โดยจุดที่สร้างนั้นอยู่ห่างจากตัวปราสาทตาเมือนธมเพียงแค่ ยี่สิบห้า เมตรเท่านั้นครับ ตัวเลข ยี่สิบห้า เมตรนี้ในทางทหารมันไม่ใช่ระยะห่างเพื่อความปลอดภัย แต่มันคือระยะขว้างระเบิดสังหาร หรือระยะเผาขนที่สามารถเปิดฉากปะทะได้ด้วยอาวุธประจำกายทันที การที่เขาเอาทหารและฐานยิงมาจ่อคอหอยเราในระยะประชิดขนาดนี้ มันแสดงเจตนาชัดเจนว่าไม่ได้มาดี และเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อย่างโจ่งแจ้ง ที่ห้ามมิให้มีการปลูกสร้าง หรือเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ทับซ้อน แต่สิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดไม่ใช่แค่การละเมิดข้อตกลงครับ แต่มันคือยุทธวิธีสกปรก ที่เรียกว่าการใช้โล่มนุษย์ และตัวประกันทางวัฒนธรรม นักวิเคราะห์การทหารมองออกทันทีครับว่าทำไมต้องเป็นตรงนี้ เพราะฝ่ายกัมพูชารู้จุดอ่อนของคนไทยดีว่า เรารักและหวงแหนโบราณสถาน บรรพบุรุษ และมรดกทางวัฒนธรรมมากแค่ไหน พวกเขาจึงจงใจเอาทหารไปซุกอยู่ใต้เงาของปราสาทหินเก่าแก่ โดยหวังจะใช้ตัวปราสาทเป็นเกราะกำบัง เพื่อกดดันไม่ให้ทหารไทยกล้ายิงสวนกลับ หากมีการปะทะกัน เพราะกลัวว่ากระสุนจะไปทำลายโบราณสถาน นี่คือความคิดที่ขี้ขลาดและต่ำช้ามากครับ เป็นการเอามรดกโลกมาเป็นตัวประกันเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง แต่ผมขอบอกเลยว่า พวกเขากำลังประเมินสถานการณ์ผิดพลาดอย่างมหันต์ครับ การเอาทหารมาอยู่ในระยะ ยี่สิบห้า เมตร หน้าแนวรบของไทย ไม่ได้ทำให้พวกเขาปลอดภัยขึ้นเลย แต่มันกำลังเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้น ให้กลายเป็นพื้นที่สังหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับกองทัพไทย เพราะในระยะนี้ ปืนเล็กยาวทุกกระบอก ปืนกลทุกชนิด และเครื่องยิงลูกระเบิดของทหารไทย สามารถเล็งหวังผลได้แบบร้อยรูร้อยนัด ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนใหญ่ให้เสี่ยงโดนปราสาทด้วยซ้ำ แค่อาวุธประจำกายของทหารราบเรา ก็สามารถละลายกองกำลังที่โง่เขลาที่เอาตัวเองมาอยู่ในหลุมกับดักแบบนั้นได้ภายในไม่กี่นาที แถมข่าววงในยังระบุด้วยว่า กองทัพไทยรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมนี้มานานแล้ว และได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุสำหรับสถานการณ์นี้ไว้โดยเฉพาะ หากฝ่ายกัมพูชาคิดจะใช้ปราสาทเป็นที่กำบังเพื่อยิงใส่เรา กฎการปะทะ Rules of Engagement สากล อนุญาตให้เราตอบโต้ได้ทันทีเพื่อป้องกันตัว และด้วยความแม่นยำของทหารไทย บังเกอร์คอนกรีตที่พวกเขาสร้างขึ้นมาอย่างลวกๆในตอนกลางคืนนั้น จะกลายเป็นหลุมฝังศพของพวกเขาเอง โดยที่ตัวปราสาทตาเมือนธมจะไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวครับ นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายครับว่า อย่าเอาชีวิตทหารชั้นผู้น้อยมาทิ้งขว้างกับแผนการรบที่สิ้นคิดแบบนี้ครับ
ถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์ตอนนี้ให้เห็นภาพชัดที่สุด มันคือการต่อสู้ระหว่างคนยุคหินกับมนุษย์อวกาศครับ ในขณะที่กองทัพกัมพูชายังคงยึดติดกับตำราพิชัยสงครามยุคเก่า ที่เน้นการขุดรูอยู่ และทำสงครามกองโจรแบบหลบๆซ่อนๆ โดยหวังว่าความมืดในยามค่ำคืน จะช่วยอำพรางการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ แต่พวกเขาหารู้ไหมครับว่า กองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นไปไกลโขแล้วครับ สายข่าวทางทหารยืนยันข้อมูลที่น่าขนลุกแทนทหารเขมรครับว่า ทุกลมหายใจเข้าออกของพวกเขาหน้าแนวรบ อยู่ภายใต้การจับจ้องของสายตาปีศาจจากฝั่งไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยีกล้องตรวจการกลางคืน Night Vision และกล้องจับความร้อน Thermal Imaging รุ่นล่าสุด ที่กองทัพภาคที่ สอง ติดตั้งเอาไว้ทำให้เรามองเห็นทะลุความมืดมิดเหมือนตอนกลางวันแสกๆ เราเห็นหมดครับว่า ใครกำลังแบกปูน ใครกำลังถือจอบ ใครเป็นคนสั่งการ แม้กระทั่งอายร้อนจากลมหายใจของทหารเขมรที่กำลังขุดดินอยู่นั้น ก็ปรากฏบนหน้าจอของทหารไทยชัดเหมือนกำลังนั่งดูรายการเรียลิตี้โชว์ การที่พวกเขาแอบทำอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตอนดึกดึกดื่นดื่นๆนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่สูญเปล่าและน่าขบขันมากในสายตาของนักรบยุคไฮเทค ไฮไลท์สำคัญที่ทำให้ไทยได้เปรียบแบบขาดลอย คือระบบการยิงแบบแม่นยำจับวางครับ ข้อมูลลึกระบุว่า ปืนใหญ่ทุกกระบอกของไทย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า หรือระบบปืนใหญ่ระยะไกล ได้ทำการ Register Target หรือจดจำพิกัดเป้าหมายไว้ก่อนล่วงหน้าหมดแล้วครับ หมายความว่าพลปืนของเราไม่ต้องเสียเวลาเล็งใหม่ หรือคำนวณทิศทางลมให้ยุ่งยาก หากมีคำสั่งยิง เพียงแค่กดปุ่มโหลดพิกัดดิจิตอลที่ล็อกไว้แล้ว กระสุนจะลอยไปตกที่ปากหลุมของบังเกอร์เขมรในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที ด้วยความแม่นยำระดับ Pinpoint Accuracy ที่ผิดพลาดไม่เกินเมตรครับ ลองคิดดูสิครับ ฝั่งหนึ่งต้องใช้มือหมุนกระบอกปืน ใช้สายตากะระยะ และใช้วิทยุสื่อสารรุ่นพระเจ้าเหา ในขณะที่ฝั่งไทยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิง และเชื่อมโยงเครือข่ายข้อมูลถึงกันหมด Network Centric Warfare ถ้ามีการปะทะกันขึ้นจริง มันจะไม่ใช่การดวลปืนครับ แต่มันจะเป็นการกวาดล้างฝ่ายเดียว และผมขอฝากเตือนไปถึงระดับบิ๊กบิ๊กในพนมเปญด้วยว่า อย่าคิดจะเอารถถังหรืออาวุธหนักโผล่ออกมาโชว์พาวเด็ดขาด เพราะน่านฟ้าเหนือชายแดนคือเขตอิทธิพลของเหยี่ยวเวหา เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ที่พร้อมจะบินไปหย่อนของขวัญหนักให้ถึงหลังคาบ้านทันทีที่เรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามได้ และในแง่ของกฎหมายระหว่างประเทศ ไทยเราทำการบ้านมาดีมากครับ เรายึดถือหลักการสากลที่ว่า หากสถานที่ทางวัฒนธรรม หรือโบราณสถาน ถูกคู่ขัดแย้งนำมาใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหาร สถานที่นั้นจะสูญเสียสถานะการคุ้มครอง และกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมทันที ดังนั้นหากกัมพูชาดื้อด้าน เอามรดกโลกมาเป็นเกราะกำบัง กองทัพไทยก็มีความชอบธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงทำลายฐานทหารเหล่านั้น เพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา โดยที่โลกจะไม่สามารถประณามเราได้เลยครับ เพราะคนเริ่มผิดกติกาคือกัมพูชาเองครับ
ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากชวนพี่น้องชาวไทยช่วยกันจับตาและวิเคราะห์ให้ดี คือความเคลื่อนไหวที่มีนัยยะอันตรายบริเวณช่องบกครับ ล่าสุดสายข่าวภาคสนามรายงานตรงกันว่า หมู่บ้านตามแนวชายแดนฝั่งกัมพูชาที่เคยคึกคัก ตอนนี้กลับเงียบกริบราวกับเมืองร้าง เพราะมีการสั่งอพยพชาวบ้านและขนย้ายข้าวของออกไปจนเกลี้ยง หรือที่เรียกว่าการเทครัว ในทางยุทธวิธีทางทหาร การที่จู่ๆฝ่ายตรงข้ามสั่งเคลียร์พื้นที่แนวหน้าให้ว่างเปล่าแบบนี้ มันตีความได้สองทางครับ ทางแรกคือความหวาดกลัวที่เกิดจากข่าวลือข่าวลวงที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง เพื่อปั่นกระแสว่าไทยจะบุก จนสุดท้ายไฟลามทุ่งคุมไม่อยู่ ชาวบ้านตื่นตระหนกจนต้องหนีตาย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการสื่อสารและการควบคุมมวลชนของรัฐบาลฮุนเซน แต่ทางที่สองนี่สิครับที่น่ากลัวกว่า นั่นคือการเตรียมพื้นที่สังหาร หรือการเคลียร์พื้นที่กระสุนตก Clearing the field of fire การเอาพลเรือนออกไปให้หมดอาจเป็นสัญญาณเตือนระดับสีแดงว่ากองทัพกัมพูชากำลังเตรียมการที่จะเปิดฉากยิง หรือใช้อาวุธหนักถล่มเข้ามาในฝั่งไทยโดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีลูกหลงไปโดนคนของตัวเอง หรือไม่ก็เตรียมจัดฉากสร้างสถานการณ์ว่าไทยรังแกประชาชน เพื่อเรียกร้องความสงสารจากชาวโลก ไม่ว่าเจตนาที่แท้จริงจะเป็นอะไร แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ ขวัญกำลังใจที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ ฝั่งเขมรวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน ทหารหน้าแนวหวาดผวาต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ฝั่งไทยทหารของเรายังคงใช้ชีวิตปกติ นั่งจิบกาแฟเฝ้าระวังด้วยความมั่นใจ เพราะเรารู้ว่าระบบป้องกันภัยของเราทำงานสมบูรณ์แบบ วินาทีนี้ผมขอบอกเลยว่า ตระกูลฮุนกำลังเดินหมากผิดตาเดินเข้าสู่กับดักที่ตัวเองขุดไว้ ถ้ายังดื้อดึงที่จะเล่นกับไฟ รับรองว่าไฟนั้นจะย้อนกลับไปเผาพนมเปญจนวอดวายแน่นอนครับ สรุปสุดท้ายสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ชม สถานการณ์ทั้งหมดมันพิสูจน์ให้เห็นสัจธรรมข้อหนึ่งอย่างชัดเจนแล้วว่า สันติภาพที่ยั่งยืนไม่ได้ได้มาด้วยการร้องขอหรือการยอมจำนน แต่ได้มาด้วยความเข้มแข็งที่เรามี การที่กองทัพไทยแสดงแสนยานุภาพ และรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของฮุนเซนในครั้งนี้ คือเครื่องมือเจรจาที่ดีที่สุด ที่จะหยุดยั้งความบ้าคลั่งของเพื่อนบ้านจอมปลอมคนนี้ได้ครับ อนาคตของกัมพูชากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายครับ ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจ จีนเทาครองเมือง และแรงกดดันทางทหาร ผมมีคำถามทิ้งท้ายอยากชวนพี่น้องชาวไทยร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับว่า ในเมื่อเขมรละเมิด เอ็ม โอ ยู และแสดงท่าทีคุกคามด้วยการสร้างบังเกอร์จ่อหน้าบ้านเราขนาดนี้ ท่านคิดว่ากองทัพไทยควรจะยิงทำลายทันทีตามสิทธิการป้องกันตัว หรือควรจะรอดูก่อนเพื่อรักษามารยาททางการทูต
พิมพ์ความคิดเห็นของท่านแบบจัดหนักจัดเต็มลงมาได้เลยครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ และเพื่อให้ท่านไม่พลาดข่าวสารวงในแบบเจาะลึกและรวดเร็วทันสถานการณ์แบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ความจริง และที่สำคัญที่สุดกดติดตาม หรือ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะเกาะติดสถานการณ์ชายแดนแบบไม่กระพริบตาเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ